คุณเคยเชื่อไหมว่างานแต่งงานที่ดูอบอุ่นที่สุดอาจซ่อนความลับที่มืดมิดที่สุด หญิงสาวผิวดำเดินทางข้ามโลกมาแต่งงานกับชายพิการที่เธอรัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโบสถ์เก่าแห่งหนึ่งในเชียงใหม่กลับไม่ใช่พิธีที่เธอเคยฝันไว้ เสียงกระซิบในความมืด แหวนทองโบราณที่ไม่มีใครกล้าสวม และความจริงสุดสยองที่ฝังอยู่ใต้พื้นดิน นี่ไม่ใช่แค่งานแต่งงาน แต่มันคือพันธะต้องคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น อย่าเพิ่งกดข้ามเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้าหยิบแหวนทองอีกต่อไป หญิงผิวดำชื่ออลิเซียเดินเข้าสู่โบสถ์เล็กๆในจังหวัดเชียงใหม่ กลิ่นหอมของดอกมะลิจากพวงมาลัยต้อนรับเธอที่ประตู แสงแดดสาดผ่านกระจกสีสร้างเงาสีรุ้งสะท้อนบนพื้น เสียงระฆังดังเป็นจังหวะช้าๆดังเต้นหัวใจของเธอ วันนี้คือวันแต่งงานของเธอกับชายพิการชื่อกิตติ เขานั่งอยู่ในรถเข็นหน้าแต่งด้วยรอยยิ้มที่ดูทั้งสุขและเศร้า อลิเซียเดินเข้าไปใกล้เสียงเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัดในความเงียบ แขกทุกคนหันมามองเธอดวงตาหลายคู่เต็มไปด้วยความอยากรู้ ในมือของเธอมีช่อดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์กลิ่นหอมจางๆลอยขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่มาจากความรู้สึกแปลกประหลาด เมื่อเธอก้าวขึ้นบนเวทีเล็กๆที่ตกแต่งด้วยผ้าขาวและดอกไม้ จู่ๆไฟภายในโบสถ์ก็ดับลงอย่างกระทันหัน เสียงฮือฮาดังขึ้นเบาๆแล้วเงียบลงอย่างรวดเร็ว บรรยากาศเย็นลงทันทีทั้งที่อากาศข้างนอกยังร้อนจัด อลิเซียยืนแน่นิ่งมองไปรอบตัวแต่ไม่เห็นอะไร จากมุมมืดของโบสถ์เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังใกล้เข้ามา เธอกำชับช่อดอกไม้แน่นนิ้วของเธอเริ่มสั่นเล็กน้อย กิติยังคงนั่งนิ่งรอยยิ้มบนหน้าเขาค่อยๆ จางหาย แสงไฟติดขึ้นอีกครั้งแต่ไม่เหมือนเดิม แสงเป็นสีแดงเข้มส่องไปยังภาพวาดพระเยซูบนผนัง แต่ตอนนี้พระพักตร์กลับบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน อลิเซียหายใจไม่ทั่วท้องเสียงลมหายใจของเธอดังก้องในหัว จากด้านหลังของโบสถ์ประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงลั่นของบานพับทำให้ทุกคนหันไปมอง ร่างของชายชราในชุดนักบวชเดินเข้ามาใบหน้าเขาซีดเซียว เขาถือกล่องไม้เล็กๆที่ดูเหมือนเก่าแก่ เขายื่นกล่องนั้นให้กิติ ชายหนุ่มรับมันไว้มือของเขาไม่ได้สั่นเลยแม้แต่น้อย อลิเซียมองตาเขาเห็นประกายบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาค่อยๆเปิดกล่องนั้นออก ภายในมีแหวนทองเก่าๆวางอยู่คู่กับกระดาษแผ่นหนึ่ง อลิเซียเอื้อมมือไปหยิบกระดาษนั้น มือของเธอสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ตัวอักษรบนนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดๆภาษาไทยโบราณ แต่มีคำภาษาอังกฤษหนึ่งคำเขียนอยู่ชัดเจนกลางหน้า คำว่า Forgiven ทันใดนั้นภาพในโบสถ์เริ่มสั่นไหว แขกหลายคนลุกขึ้นวิ่งหนีไปทางประตู พื้นไม้เริ่มแตกร้าวเสียงคล้ายลมหายใจดังมาจากใต้ดิน อลิเซียหันกลับไปมองกิตติ แต่เขาไม่ได้อยู่ในรถเข็นอีกต่อไป เขายืนอยู่ตรงกลางเวที หลังของเขาค่อยๆโก่งงอแขนบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท เธออยากก้าวถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เขาเอื้อมมือมาทางเธอนิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ เธอได้กลิ่นไม่แสบจมูกคล้ายเนื้อหนังที่กำลังไม่ช้าๆ อลิเซียร้องเรียกชื่อเขาแต่เสียงของเธอไม่ดังแม้แต่น้อย กล่องไม้ที่อยู่ในมือของเขาค่อยๆลอยขึ้นกลางอากาศ ภายในนั้นปรากฏดวงตาสีแดงคู่หนึ่งจ้องมาที่เธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ภาพของเด็กหญิงคนหนึ่งแวบขึ้นในหัวเธอเด็กคนนั้นยิ้มและร้องไห้พร้อมกัน เธอจำได้ทันทีว่าเคยฝันถึงเด็กคนนั้น ฝันซ้ำๆทุกคืนตั้งแต่พบกิติ แต่วันนี้เด็กคนนั้นยืนอยู่ข้างเวที มือของเธอจับมือชายชราในชุดนักบวชไว้แน่น อลิเซียเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่หล่นจากผมของเธอ มันคือขี้เถ้าสีดำละเอียด กลิ่นกำยานที่เคยหอมบัดนี้กลายเป็นกลิ่นเน่าเหม็น เธอรู้ทันทีว่าวันนี้ไม่ใช่วันแต่งงานธรรมดา นี่คือพิธีบางอย่าง พิธีที่ไม่มีใครสามารถเดินออกไปได้แบบเดิมอีกต่อไป อลิเซียพยายามกรีดร้องแต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในอากาศหนาวเหน็บ ริมฝีปากของเธอสั่นทั้งจากความกลัวและความเย็นที่แผ่ซ่าน รอบตัวเธอแขกทุกคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงเธอกิติชายชราและเด็กหญิงคนนั้น แสงสีแดงเริ่มสั่นไหวกลายเป็นคลื่นเหมือนผิวของน้ำ พื้นไม้ที่เคยแข็งแรงเริ่มโปร่งแสงมองเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวใต้พื้น สิ่งนั้นคล้ายเงาของมือจำนวนมากกำลังไต่ขึ้นมาอย่างช้าๆ กิติเข้ามาใกล้เธอดวงตาดำสนิทของเขาจ้องลึกเข้าไปในใจเธอ เสียงของเขาดังขึ้นในหัวของเธอโดยไม่ต้องขยับปาก เจ้าสัญญากับข้าแล้วว่าจะอยู่จนตาย เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลแต่ขาก็ยังขยับไม่ได้ เด็กหญิงคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอยื่นมือเล็กๆมาแตะที่อกของอลิเซีย ทันใดนั้นความทรงจำบางอย่างก็พุ่งเข้ามา ภาพของผู้หญิงอีกคนหนึ่งในห้องน้ำเก่าๆ เสียงร้องให้การขอความช่วยเหลือการทรยศ อลิเซียเห็นตัวเองในอดีตยืนอยู่ตรงนั้นดูเฉยเมยต่อความทุกข์ของคนแปลกหน้า หญิงคนนั้นคือแม่ของเด็กหญิงตรงหน้า แม่ของเธอ เสียงชายชราเริ่มท่องบทสวดเป็นภาษาที่อลิเซียไม่เคยได้ยิน ตัวหนังสือสีดำลอยขึ้นจากกล่องไม้หมุนวนรอบตัวเธอ ร่างของอลิเซียเริ่มรู้สึกหนักขึ้นคล้ายมีโซ่ล่องหนรัดแน่นที่ข้อเท้า กิติยื่นแหวนทองเก่าให้เธอ ใส่มันแล้วเจ้าจะได้รับอภัย แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม มันคือการให้อภัยจริงหรือเป็นคำสาปที่แฝงในคราบของความรัก เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านบน เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงคานไม้ของโบสถ์ ร่างของผู้หญิงผมยาวปากกว้างผิดธรรมชาติกำลังยิ้ม เธอสวมชุดเจ้าสาวที่เปื้อนเลือด และเธอกำลังสวมแหวนวงเดียวกันกับที่กิติยื่นให้ อลิเซียหายใจถี่แขนขาเริ่มชา หัวใจเธอเต้นถี่จนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่เจ้าสาวคนแรก และอาจไม่ใช่คนสุดท้าย แต่ในมือของเธอตอนนี้มีบางสิ่งใหม่เกิดขึ้น กล่องไม้ที่เคยอยู่ในมือของกิติปรากฏในมือของเธอเอง มันอุ่นขึ้นเรื่อยๆ คำว่า Forgiven บนกระดาษเริ่มลบเลือนเปลี่ยนเป็นคำใหม่ คำว่า Replaced ปรากฏขึ้นแทน ข้างในกล่องดวงตาสีแดงคู่นั้นยังคงจ้องมาที่เธอ และมันเริ่มกระพริบช้าๆอย่างมีจังหวะ เหมือนกำลังนับถอยหลังบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว แสงในโบสถ์เริ่มกระพริบราวกับไฟฟ้ากำลังจะดับ ทุกอย่างรอบตัวอลิเซียกลายเป็นภาพเบลอ เธอได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ มันก้องสะท้อนจากทุกมุมราวกับมีคนหลายร้อยคนหัวเราะพร้อมกัน อลิเซียก้มลงมองกล่องในมือมันสั่นแรงขึ้น ฝาเริ่มเปิดออกอีกครั้งเองอย่างช้าๆ ข้างในดวงตาสีแดงนั้นกลายเป็นปาก ปากที่เคลื่อนไหวเหมือนกำลังพูด แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา เธอจ้องมันอย่างหลงไหลราวกับถูกสะกด จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงของแม่เธอ หนีไป ตอนนี้ อลิเซียสะดุ้งหลุดจากภวังค์ เธอขว้างกล่องไม้ลงกับพื้น มันแตกออกทันทีเสียงร้องโหยหวนดังออกจากกล่อง พื้นโบสถ์เริ่มสั่นแรงเศษไม้ปลิวว่อน ฝุ่นดำฟุ้งกระจายกลิ่นกำยานกลับมาอีกครั้งแต่แรงกว่าเดิม เด็กหญิงกรีดร้องเสียงแหลมสูงจนหูแทบชา ร่างของกิติเริ่มลุกไหม้เปลวไฟสีดำลุกจากเท้าขึ้นถึงหัว เขาไม่ส่งเสียงไม่ดิ้นรน เพียงมองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า ร่างของชายชราก็ล้มลงอย่างช้าๆเลือดไหลออกจากตาและจมูก อลิเซียวิ่งไปที่ประตูหน้า แต่มันหายไป กำแพงไม้ปิดแน่นแทนที่ช่องประตูเก่า เธอวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่ด้านนอกไม่มีวิวของเมืองหรือธรรมชาติ มีแต่ความมืด ความมืดที่เคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต มันเคลื่อนเข้ามาช้าๆล้อมรอบตัวโบสถ์อลิเซียหันกลับไปมองไปยังเวที เด็กหญิงหายไปแล้ว แต่แหวนทองยังอยู่วางเด่นอยู่บนพื้นเวที มันส่องแสงเรืองรองสีทองสะท้อนแสงไฟแดง เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่ขาของเธอเดินไปทางแหวนเอง เธอหยิบมันขึ้นมานิ้วมือเริ่มไม่เมื่อสัมผัสมัน เธอเจ็บจนต้องกัดฟันแต่ก็ยังไม่ปล่อย หัวใจของเธอเต้นแรงจนน่ากลัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มีหลายเสียง บางเสียงฟังดูเหมือนเสียงของเธอเอง เธอก้มมองแหวนที่นิ้ว ตอนนี้มันแน่นพอดีเหมือนสร้างมาเพื่อเธอคนเดียว แล้วเสียงทุกอย่างก็หยุดลง โลกทั้งใบกลายเป็นเงียบสนิท อลิเซียยืนอยู่คนเดียวกลางโบสถ์ที่เงียบราวกับหลุมศพ แสงสีแดงค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยแสงจันทร์ ประตูไม้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเปิดออกช้าๆ ด้านนอกคือทุ่งดอกไม้กลางคืนเงียบสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอก้าวออกไปสัมผัสลมเย็นพัดผ่านใบหน้า แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองโบสถ์ มันไม่มีอยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงทุ่งหญ้าว่างเปล่ากับต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นไม้มีหลุมศพเล็กๆหนึ่งหลุม ไม้กางเขนไม้สลักชื่อเธอไว้ อลิเซีย โจน วันตายคือวันแต่งงานของเธอเอง อลิเซียยืนนิ่งรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดลงชั่วขณะ เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้หลุมศพนั้น มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปแตะไม้กางเขน พื้นดินตรงหน้าร้อนวูบขึ้นมาทันที ราวกับบางสิ่งยังมีชีวิตอยู่ข้างใต้ ลมเย็นที่เคยสงบกลับพัดแรงขึ้น เสียงกระซิบที่เคยเงียบไปเริ่มดังอีกครั้ง แผ่วเบาแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มันคือเสียงร้องขอ เสียงแห่งความเสียใจ เสียงของคนที่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเธอ อลิเซียถอยหลังดวงตาไม่ละจากหลุม แล้วพื้นดินก็เริ่มเคลื่อนไหว ดินค่อยๆแยกออกเหมือนมีมือพยายามดันขึ้นจากข้างใต้ กลิ่นสาบโบราณและเน่าเปื่อยตีขึ้นมาทันที เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันบนต้นไม้ด้านหลังฟังคล้ายเสียงหัวเราะ เธอพยายามวิ่งหนีแต่ขาของเธอกลับหนักอย่างประหลาด เหมือนเธอกำลังจมลงในเงาของตัวเอง มือหนึ่งโผล่ขึ้นจากหลุมคว้าเธอไว้ที่ข้อเท้า นิ้วเรียวยาวเต็มไปด้วยดินและเศษกระดูก อลิเซียกรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกได้ถึงความจริงที่น่าสะพรึง ว่าเธอไม่ใช่เจ้าของร่างอีกต่อไป บางสิ่งได้เข้ามาแทนที่ เงาของเธอเริ่มเปลี่ยนรูปทรงยืดยาวบิดเบี้ยวบนพื้นหญ้า และเสียงกระซิบในหัวเธอก็ชัดเจนขึ้น เจ้าคือเจ้าสาวคนใหม่ของข้า เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป และทันใดนั้น ทุกอย่างก็ดับวูบ เหลือเพียงความมืด และแหวนทองที่ยังคงสวมอยู่บนมือเธอ เปล่งแสงจางๆกลางทุ่งหญ้าเงียบงัน เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกบางปกคลุมทั่วทุ่งหญ้าใกล้ชายป่า ชาวบ้านในละแวกนั้นพบว่าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งออกดอกพร้อมกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ดอกไม้สีขาวบานสะพรั่งทั่วกิ่งก้าน กลิ่นหอมลอยอบอวลในอากาศ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่หายตัวไปเมื่อวาน ไม่มีใครรู้ว่าโบสถ์เก่าหลังนั้นเคยมีอยู่ หรือว่าพิธีแต่งงานประหลาดเคยเกิดขึ้นจริง แต่เด็กคนหนึ่งที่เดินผ่าน หยุดมองต้นไม้และชี้ไปยังหลุมเล็กๆใต้รากไม้ มีแหวนทองวงหนึ่งวางอยู่บนพื้นดิน สะอาดไม่มีร่องรอยของดินหรือฝุ่น มันวางนิ่งราวกับกำลังรอใครสักคน ใครสักคนที่กล้าพอจะหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง และวงจรจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่สำหรับอลิเซีย เธอยังคงยืนอยู่ในเงาของต้นไม้ ไม่มีร่างกายไม่มีเสียง มีเพียงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ในโลกที่ไม่มีเวลา เธอมองดูแสงแดดลอดผ่านใบไม้ และภาวนาให้ไม่มีใครเดินตามรอยเธออีก เพราะบางพันธะ แม้ผ่านกาลเวลา ก็ไม่มีวันถูกปลดปล่อยได้ด้วยความรักเพียงอย่างเดียว